สวัสดีครับเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุครับ คลิปนี้เราจะมาทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีให้กับผู้ที่เกิดราศีตุลผู้ที่เกิดราศีตุลก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ไปจนถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนั่นเองครับ คลิปนี้ท่านสามารถที่จะชมได้ทั้งผู้ที่จะดูดวงแบบลัคนาราศีและผู้ที่จะดูดวงแบบราศีครับ แต่ก่อนที่จะไปชมการทำนายดวงให้กับผู้ที่เกิดราศีตุลนั้น ผมขออนุญาตฝากทุกท่านได้ช่วยกดไลค์กดแชร์และฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ชาวราศีตุลครับดวงชะตาของท่านในช่วงปากหลังเดือนสิงหาคม โดยจะครอบคลุมตั้งแต่วันที่ สิบหก ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้น เดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นกันที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งซึ่งเป็น center จะส่งผลโดยตรงต่อดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีตุลในช่วงปากหลังของเดือนสิงหาคมนั่นเองครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งนี่คือไพ่ The World หรือว่าไพ่เทวดานั่นเองนะครับ คนที่ได้ไพ่ใบนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นคนที่มีบุญวาสนาที่ดีนั่นเองนะครับ แล้วก็ยังมีไพ่อีกสองใบที่บ่งบอกว่าดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีตุลนั้น เป็นคนที่มีบุญวาสนา เป็นคนที่จะโชคดี ก็คือไพ่ The Sun คือไพ่ที่ให้คุณสูงสุดในสำรับของไพ่ยิปซี แล้วก็มีไพ่ The Hierophant หรือว่าไพ่พระสังฆราชนั่นเองนะครับ กลับมาที่ไพ่ The World หรือว่าไพ่เทวดากันอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะครับว่าดวงชะตานี้คล้ายๆกับว่าบุญวาสนาที่ตัวท่านเองนั้นได้สั่งสมบุญมาจะส่งผลต่อตัวท่านแล้วล่ะนะครับในช่วงปากหลังของเดือนสิงหาคมนั่นเองนะครับ ปัญหาวิบากกรรมต่างๆนั้นจะลดน้อยถอยลงนั่นเอง ตัวท่านเองนั้นจะมีโชคมีลาภเข้ามา ถือว่าในช่วงของปากหลังเดือนสิงหาคมนั้น เป็นการยกระดับฐานะความเป็นอยู่ของท่านนั้นให้ดีขึ้นให้สูงขึ้น ฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงิน เรื่องของการงาน เรื่องของการดำเนินชีวิตต่างๆของท่านนั้น จะดีขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนั่นเองนะครับ ผู้ที่เกิดราศีตุลครับ คนที่ได้ไพ่ใบนี้ถือว่าตัวท่านเองนั้นจะมีโชคมีลาภ ไม่ว่าจะเป็นโชคลาภด้านการงาน โชคลาภด้านการเงิน หรือแม้กระทั่งโชคลาภลาภลอย ถูกหวยถูกลอตเตอรี่ได้เงินได้ทรัพย์เข้ามาอย่างไม่คาดฝันนั่นเองนะครับ ถือว่าเป็นข่าวดีถือว่าเป็นเรื่องที่ดีจริงๆ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีตุลนั้น เป็นดวงชะตาของผู้ที่มีวาสนาดี เป็นดวงชะตาของคนที่จะมีโชคนั่นเองนะครับ ชาวราศีตุลครับดวงชะตาของคนเรานั้นมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นในรอบหนึ่งปีควรที่จะมีการตรวจเช็คดวงชะตาหรือว่าการดูดวงส่วนตัวสักครั้งสองครั้งก็ยังดี เพื่อใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตนั่นเองนะครับถ้าว่าตัวท่านเองสนใจต้องการอยากจะดูดวงส่วนตัวด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีกับผมอาจารย์นุ ให้ติดต่อมาทาง ไลน์ ไอ ดี ที่อยู่ด้านล่างจอตรงนี้ได้เลยนะครับ ด้วยประสบการณ์ในการดูดวงมากว่า ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ปี จึงอยากจะขอเชิญชวนทุกท่านนั้นได้มาสัมผัสกับความอัศจรรย์ของศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีผมอาจารย์นุพร้อมแล้วก็ยินดีที่จะให้บริการทุกท่านนั่นเองนะครับและชาวราศีตุลครับตอนนี้ตัวผมเองนั้นได้เปิดช่องทางของ Super Thanks แล้วนั่นเองถ้าหากว่าตัวท่านเองนั้นชมคลิปผมแล้วคิดว่ามีประโยชน์กับตัวท่านมีประโยชน์กับบุคคลอื่นต้องการอยากจะสนับสนุนส่งเสริมให้กำลังใจกับตัวผมอย่าลืมนะครับกดเข้าไปที่ปุ่ม Super Thanks ด้วยกันแล้วกันนะครับ เราขยับมาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่แปดพูดถึงไพ่ The Sun กันเอาไว้ไพ่ The Sun นั้นถือว่าเป็นไพ่ที่ให้คุณสูงสุดในสำรับของไพ่ยิปซีเป็นไพ่ที่ให้คุณรอบด้านครอบจักรวาลจริงๆนั่นเองนะครับถ้ารองจากไพ่ The Sun ก็คือไพ่ The World หรือว่าไพ่เทวดาที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งนั่นเองดังนั้นดวงชะตานี้จึงไม่ธรรมดามีไพ่ที่ให้คุณสูงสุดถึงสองใบด้วยกันนั่นเองนะครับไพ่ The Sun นั้นนะครับจะให้คุณตั้งแต่สภาพจิตใจของท่านแม้ว่าตัวท่านเองนั้นจะมีเรื่องมีราวมีปัญหาอะไรต่างๆก็ตามแต่แม้ว่าจะมีความเครียดเกิดขึ้นแต่จะไม่นานนั่นเองนะครับจะมีทางออกมีทางแก้ไขจะมีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาช่วยส่งเสริมสนับสนุนหรือว่าคอยเป็นแบ็คให้ดังนั้นตัวท่านเองนั้นถ้าเป็นเรื่องของการงานการดำเนินชีวิตต่างๆจะดีมากๆนั่นเองนะครับคนที่ได้ไพ่ The Sun ถ้าหากว่าตัวท่านเองนั้นเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายมาอย่างยาวนานพอเข้ามาสู่ในช่วงของปากหลังเดือนสิงหาคมนั่นก็หมายความว่าอาการเจ็บไข้ได้ป่วยของท่านนั้นจะเริ่มทุเลาเบาลงร่างกายของท่านอีกไม่นานนะครับก็จะกลับมาแข็งแรงดังเดิมนั่นเองนะครับไพ่ The Sun นั้นเป็นไพ่ที่ให้โชคไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินและยังจะมีโอกาสมีโชคมีลาภถูกหวยถูกลอตเตอรี่ได้เงินได้ทรัพย์เข้ามาอย่างไม่คาดฝันคล้ายๆกับไพ่ The World เลยนะครับไพ่ใบนี้ยังจะทำให้ตัวท่านเองนั้นประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานมีชื่อเสียงได้รับการยอมรับหน้าที่ของท่านนั่นแหละนะครับการงานของท่านนั่นแหละจะทำให้ตัวท่านเองนั้นมีชื่อเสียงนั่นเองนะครับและนอกจากนั้นไพ่ The Sun ยังหมายความว่าดวงชะตานี้นะครับคนที่เป็นดาราเป็นนักร้องชาวราศีตุลโดยปกติแล้วด้วยอาชีพการงานของท่านนั้นก็จะมีคนรู้จักเยอะอยู่แล้วนั่นเองนะครับแต่ด้วยผลงานของท่านไม่ว่าจะเป็นละครไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์หรือว่าเพลงของท่านนั้นจะทำให้ตัวท่านเองกลายมาเป็นกระแสอีกครั้งหนึ่งคราวนี้แหละนะครับผมการงานของท่านไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานอีเวนต์ต่างๆการโชว์ตรงโชว์ตัวหรือว่าจะเป็นคอนเสิร์ตมินิคอนเสิร์ตทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัดตัวท่านเองนั้นจะคิวแน่นเอียดนั่นเองนะครับไพ่ The Sun นี่นะครับอย่างที่ผมพูดไปว่าตัวท่านเองนั้นจะมีโชคมีลาภถูกหวยถูกลอตเตอรี่ได้เงินได้ทรัพย์คล้ายๆกับไพ่ The World หรือว่าไพ่เทวดาว่าดวงชะตานี้จะมีโชคใหญ่นั่นเองนะครับ เราขยับมาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งนี้กันบ้างก็คือตำแหน่งที่เก้านี่คือไพ่ The Hierophant หรือว่าไพ่พระสังฆราชนั่นเองนะครับ ไพ่ใบนี้นั้นจะให้คุณให้โชค ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ เมตตาเอ็นดูต่อตัวท่านนั่นเองนะครับ ต้องยอมรับเลยนะครับว่าสังคมไทยเรานั้น เรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ผู้มีอำนาจที่เหนือกว่าเรานั้น มีส่วนสำคัญที่จะทำให้การงานของท่านประสบความสำเร็จได้นั่นเองนะครับไพ่ The Hierophant หรือว่าไพ่พระสังฆราชยังหมายถึงว่าดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีตุลนั้น จะได้มีโอกาสไปทำบุญตามความเชื่อตามศาสนาของท่านนั่นเองนะครับ และก็ไพ่ใบนี้จะดีมากๆสำหรับคนที่มีอาชีพการงานที่เกี่ยวข้องกับการเป็นครูบาอาจารย์นะครับ เป็นนักวิชาการเป็นนักปราชญ์คนที่เป็นบุคลากรทางการแพทย์เป็นหมอเป็นพยาบาลเป็นเภสัชกร จะดีมากๆนั่นเองนะครับ ดวงการงานของท่านผู้หลักผู้ใหญ่ส่งเสริมดีมากๆนั่นเองนะครับ นอกจากนั้นนะครับไพ่ The Hierophant หรือว่าไพ่พระสังฆราชยังจะส่งผลดีต่อผู้ที่เกิดราศีตุลที่ประกอบอาชีพที่เกี่ยวข้องกับพุทธพาณิชย์ อย่างเช่นบางท่านนั้นเปิดร้านขายพวกเครื่องสังฆภัณฑ์ทั้งหลาย หรือว่าให้เช่าวัตถุมงคล ให้เช่าพระ อันนี้จะดีมากๆนั่นเองนะครับ ถ้าเป็นเรื่องของการศึกษาก็หมายความว่าหลายๆท่านดีนะครับที่อยากจะไปศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น เช่นเมื่อจบปริญญาตรีแล้ว ต้องการอยากจะไปศึกษาต่อในระดับปริญญาโท ปริญญาเอกนะครับ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ตัวท่านเองนั้นจะสมหวังนั่นเอง ส่วนบางท่านนะครับผมที่มีการขอทุนอยู่นี่นะครับ ก็จะได้รับการอนุมัตินั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไพ่ The Hierophant หรือว่าไพ่พระสังฆราช หรือว่าจะเป็นไพ่ The World หรือว่าไพ่เทวดา ไพ่สองใบนี้ก็หมายความว่าดวงชะตานี้มีเทพเทวดา สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาคุ้มครองคุ้มภัย ตัวท่านเองนั้นเดินทางใกล้ไกลจะปลอดภัย อริศัตรูคนที่ไม่หวังดีนะครับ ที่คอยจ้องทำร้าย ที่คอยที่จะอิจฉาริษยาใส่ร้ายใส่ความ ในที่สุดแล้วเขาจะแพ้ภัย แพ้พ่ายตัวเองนั่นเอง ยิ่งถ้าหากว่าผู้ที่เกิดราศีตุลได้มีโอกาสทำบุญนะครับ จะยิ่งเสริมดวงให้กับตัวท่านเองนั้น มีโชคมีลาภมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ในช่วงปากหลังของเดือนสิงหาคมครับ ตัวท่านเองยังมีไพ่ใบนี้นี่คือไพ่ The Magician ที่อยู่ในตำแหน่งที่หก ไพ่ The Magician นี่ก็หมายความว่าชาวราศีตุลนั้นจะมีโอกาสได้ทำอะไรใหม่ๆ ได้เริ่มอะไรใหม่ๆ เช่นทำงานใหม่ หรือว่าได้เริ่มงานใหม่ เริ่มโปรเจกต์ใหม่ บางทีบางท่านนั้นอาจจะไม่ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองเคยเรียนมาหรือว่าไม่มีประสบการณ์มาก่อนในด้านนี้ แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ คนที่ได้ไพ่ The Magician ก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นเป็นคนที่มีความเฉลียวฉลาด เป็นคนที่มีความสามารถเรียนรู้อะไรต่างๆได้เร็ว บางท่านนั้นอาจจะมีพรสวรรค์พิเศษ ด้านใดด้านหนึ่งก็ได้ในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับ มีไพ่ The Magician ถ้าหากว่าตัวท่านเองนั้นดูรูปตามหน้าไพ่เป็นรูปของผู้ชาย บนศีรษะของผู้ชายคนนี้มีเครื่องหมายเลขแปดแนวนอน นี่คือเครื่องหมาย Infinity หมายความว่าเป็นคนที่มีเซนส์แรงลางสังหรณ์แม่นนั่นเองนะครับ มือด้านขวาที่ถือคทาปลายด้านหนึ่งของคทาชี้ขึ้นไปบนฟ้าอีกปลายด้านหนึ่งของคทาชี้ลงมาบนดิน ก็หมายความว่าชาวราศีตุลนั้นเป็นสื่อกลางระหว่างเบื้องบนลงมาอย่างโลกมนุษย์นั่นเองนะครับ ดังนั้นถ้าหากว่าตัวท่านเองจะมีโชคมีลาภอาจจะมีความฝันหรือว่าอาจจะมีลางสังหรณ์อะไรสักอย่างหนึ่ง มาบอกเหตุให้ตัวท่านเองนั้น ไปทำไปซื้อในลักษณะแบบนี้ แล้วจะได้โชคลาภครั้งใหญ่นั่นเองนะครับโชคลาภที่ชาวราศีตุลได้มานั้นก็คือจะได้มาจากอานิสงส์ของผลบุญที่ตัวท่านเองนั้นได้สั่งสมมาทั้งชาตินี้และก็อดีตชาตินั่นเองนะครับแต่ว่าไพ่ใบนี้สำหรับผู้ที่เกิดราศีตุลนั้นอาจจะมีเรื่องให้คิดให้เครียดค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับขอให้ตัวท่านเองนั้นพยายามปล่อยวางอย่าเก็บเอาทุกสิ่งทุกอย่างมาคิดอะไรก็ตามแต่ที่มันหยุมหยิมจนเกินไปก็ปล่อยวางมันไปทิ้งมันไปนะครับเมื่อออกจากที่ทำงานแล้วเรื่องปัญหาการงานต่างๆก็เอาไว้ที่ทำงานพอกลับมาถึงบ้านตัวเราเองนั้นจะได้พักผ่อนหย่อนใจนอนหลับอย่างสบายใจนั่นเองนะครับตัวท่านยังมีไพ่ใบนี้ที่อยู่ในตำแหน่งที่สองนี่คือไพ่สามไม้เท้านั่นเองนะครับไพ่สามไม้เท้าจะคล้ายๆกับไพ่ The Magician ถ้าเป็นเรื่องของการงานก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นมีโอกาสที่จะเริ่มงานใหม่เริ่มโปรเจกต์ใหม่ได้ทำอะไรใหม่ๆแต่ว่าจะประสบความสำเร็จอย่างไม่น่าเชื่อนั่นเองนะครับตัวท่านเองนั้นจะมีชื่อเสียงได้รับการยอมรับจากเพื่อนร่วมงานผู้บริหารผู้บังคับบัญชาอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับไพ่สามไม้เท้ายังหมายความว่าถ้าหากว่าตัวท่านเองนั้นที่บ้านนะครับมีธุรกิจกิจการร้านค้าต่างๆตัวท่านเองมีโอกาสที่จะได้ไปสานต่อธุรกิจของทางบ้านแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่สามนี่คือไพ่ Eight of Cups หรือว่าไพ่หนึ่งถ้วยก็หมายความว่าในครอบครัวของท่านนั้นจะได้มีโอกาสจัดงานเลี้ยงเฉลิมฉลองเฮฮาปาร์ตี้ความสำเร็จอะไรสักอย่างหนึ่งหรือว่าจัดงานบุญนะครับเช่นทำบุญขึ้นบ้านใหม่อะไรประมาณนี้ก็ได้นั่นเองจะมีโอกาสได้เฉลิมฉลองกับญาติพี่น้องเพื่อนพ้องของท่านอย่างนี้ก็ได้นั่นเองถ้าเป็นเรื่องของอาหารการกินความอุดมสมบูรณ์นั้นชาวราศีตุลครับในช่วงของปากหลังเดือนสิงหาคมจะอุดมสมบูรณ์มากๆบางทีบางท่านนั้นจะได้ไปเจออาหารการกินที่น่าทานที่น่ากินเยอะเหลือเกินนะครับควบคุมตัวเองไม่ได้เนี่ยบอกได้เลยนะครับว่าไม่มีคำว่าอดจะมีแต่คำว่าอ้วนนั่นเองนะครับถ้าหากว่ามีไพ่ Eight of Cups หรือว่าไพ่หนึ่งถ้วยไพ่ใบนี้ยังหมายความว่าบางทีผู้ที่เกิดราศีตุลบางท่านที่วางแผนอยากจะซื้อบ้านตัวท่านเองนั้นจะได้บ้านอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองหรือว่าบางท่านนั้นอาจจะได้สร้างบ้านหลังใหม่อย่างนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ เราขยับมาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งนี้กันบ้างนะครับผมนี่คือไพ่ The Devil ที่อยู่ในตำแหน่งที่ห้าไพ่ใบนี้สิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือว่าบางทีผู้ที่เกิดราศีตุลนั้นอาจจะได้ไปทำอะไรในสิ่งที่เป็นแบบการงานเทาๆธุรกิจเทาๆอะไรประมาณนี้เช่นไปทำธุรกิจกลางคืนผับบาร์คาราโอเกะหรือว่าบางทีบางท่านนั้นไปเป็นเจ้ามือหวยเถื่อนเกี่ยวข้องกับเรื่องของการพนันเกี่ยวข้องกับทางด้านของธุรกิจเทาๆธุรกิจมืดทั้งหลายของหนีภาษีของผิดกฎหมายอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองต้องระมัดระวังนะครับแล้วก็ไพ่ The Devil นั้นให้ระมัดระวังว่าจะถูกหลอกถูกโกงได้นั่นเองนะครับในยุคปัจจุบันนี่นะครับแม้กระทั่งคนที่มีการศึกษาดีๆเนี่ยถ้าเราได้ติดตามข่าวในแต่ละวันยังถูกหลอกถูกโกงเลยนะครับพวกคอลเซ็นเตอร์คอลเซ็นเตอร์อะไรทั้งหลายนี่นะฮะขอให้ตัวท่านเองนั้นจงระมัดระวังด้วยนะครับผู้ที่เกิดราศีตุลครับ คราวนี้เราขยับมาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่สี่กันบ้างนะครับผมนี่คือไพ่เก้าไม้เท้าไพ่เก้าไม้เท้าก็หมายความว่าให้ระวังความขัดแย้งในที่ทำงานในองค์กรมีการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายมีการเล่นการเมืองกันเยอะในลักษณะแบบนี้หรือว่ากลั่นแกล้งนะครับผมบางทีบางท่านนั้นทำงานเกิดความผิดพลาดขึ้นมาหากว่าตัวท่านเองนั้นตั้งใจทำงานและไม่มีคนคอยฉุดรั้งกลั่นแกล้งต่างๆนั้นมันก็จะสำเร็จนั่นเองนะครับเพียงแค่เสมอตัวแต่เมื่อไหร่ที่ตัวท่านเองนั้นเกิดทำงานผิดพลาดขึ้นมาให้ระวังนะครับว่าอาจจะมีการปรับเปลี่ยนโยกย้ายนะครับไปดูแลงานด้านอื่นหรือถ้ารุนแรงมากที่สุดนี้ก็คือถูกให้ออกจากงานถูกเลิกจ้างอย่างนี้เป็นต้นคนที่ทำงานรับราชการเป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจให้ระวังนะครับว่าตัวท่านเองนั้นอาจจะไปติดข่ายไปติดร่างแหกับเขาเกี่ยวกับเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันนั่นเองนะครับอันนี้ต้องระมัดระวังเป็นอย่างมากเลยนะฮะ แต่ดีที่ว่าตัวท่านเองนั้นมีไพ่ The World หรือว่าไพ่เทวดามีไพ่ The Hierophant หรือว่าไพ่พระสังฆราชและอยากจะให้ตัวท่านเองนั้นได้ไปทำบุญตามความเชื่อตามศาสนาของท่านจะเป็นสิริมงคลกับชีวิตและที่สำคัญก็คือว่าจะมีเทพเทวดาคอยปกปักรักษาคุ้มครองมีผู้หลักผู้ใหญ่นะครับยื่นมือเข้ามาช่วยสามารถที่จะผ่านพ้นไปได้นั่นเองนะครับผมผู้ที่เกิดราศีตุลครับลืมพูดถึงไพ่ใบนี้ไปอีกใบหนึ่งนะครับนี่คือไพ่เก้าถ้วยไพ่เก้าถ้วยนั้นจะส่งผลดีต่อผู้ที่เกิดราศีตุลที่ประกอบอาชีพที่เกี่ยวข้องกับของกินทั้งหลายเปิดพวกร้านอาหารร้านอาหารตามสั่งร้านก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวอย่างนี้เป็นต้นนะครับหรือว่าขายเกี่ยวกับพวกเครื่องอุปโภคบริโภคข้าวสารอาหารแห้งอะไรต่างๆพวกนี้คนที่ประกอบธุรกิจกิจการด้านนี้จะดีขึ้นนั่นเองนะครับในช่วงปากหลังของเดือนสิงหาคมนั่นเองนะครับแล้วก็มีไพ่ Page of Pentacles หรือว่าไพ่เด็กถือเหรียญที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้ายเป็นไพ่บทสรุปชาวราศีตุลนะครับที่มีลูกน้องมีทีมงานก็หมายความว่าการงานของท่านนั้นจะมีคนเข้ามาช่วยจะมีลูกน้องเก่งๆนะครับที่มีความสามารถมาแบ่งเบาภาระท่านหรือว่าบางท่านนี่นะครับที่กำลังประกาศรับสมัครพนักงานทีมงานคนใหม่ก็หมายความว่าจะได้ลูกน้องที่เก่งมีความสามารถเพียงแต่ว่าตัวเขาเองนั้นอาจจะไม่ค่อยผูกพันกับตัวท่านหรือว่าองค์กรมากสักเท่าไหร่นั่นเองนะครับถ้าว่ามีที่ใดที่จ้างแพงกว่าให้อัตราค่าจ้างที่สูงกว่าเขาก็พร้อมจะไปอย่างนี้เป็นต้นถ้าหากว่าตัวท่านเองนั้นมีลูกๆก็หมายความว่าจะได้รับข่าวดีจากลูกๆนะครับคุณพ่อคุณแม่จะได้ยิ้มแก้มปริเลยทีเดียวนะครับผมถ้าหากว่ามีไพ่ Page of Pentacles หรือว่าไพ่เด็กถือเหรียญนั่นเองนะครับ ชาวราศีตุลครับคราวนี้เรามาคุยกันถึงดวงที่เกี่ยวข้องกับการเงินของผู้ที่เกิดราศีตุลกันบ้างนะครับว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างตัวท่านเองนั้นแม้ว่าจะมีไพ่การเงินเพียงหนึ่งใบก็คือไพ่ Page of Pentacles หรือว่าไพ่เด็กถือเหรียญแต่ว่าตัวท่านเองนั้นมีไพ่ The World หรือว่าไพ่เทวดามีไพ่ The Sun นะครับไพ่สองใบนี่คือไพ่แห่งโชคลาภนั่นเองตัวท่านเองนั้นจะมีโชคมีลาภด้านการเงินนั่นเองนะครับอย่างเช่นมีโอกาสที่จะปรับตำแหน่งปรับอัตรารายได้ปรับเงินเดือนใหม่คนทำมาค้าขายก็จะค้าขายดีขึ้นหรือแม้กระทั่งจะมีโชคมีลาภถูกหวยถูกลอตเตอรี่นั่นเองนะครับผมได้เงินก้อนใหญ่เข้ามาอย่างไม่คาดฝัน บอกอีกครั้งหนึ่งย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าดวงชะตานี้จะมีโชค ดวงชะตานี้เป็นคนที่มีบุญวาสนานั่นเองนะครับส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้ายเป็นไพ่บทสรุปนะฮะตัวท่านเองนั้นจะมีโชคมีลาภจากบุตรหลานของท่าน ลูกน้องทีมงานคนอายุน้อยกว่าจะนำโชคมาให้นั่นเองนะครับฉะนั้นถ้าหากว่าตัวท่านเองต้องการอยากจะเสี่ยงดวงนะครับผู้ที่เกิดราศีตุลให้ลูกน้องทีมงานหรือว่าให้บุตรหลานของท่านเป็นคนสุ่มเลือกให้นะครับเมื่อเดินผ่านแผงลอตเตอรี่แล้วเขานั้นจะนำโชคใหญ่มาให้กับตัวท่านนั่นเองนะครับผู้ที่เกิดราศีตุลครับ คราวนี้เดี๋ยวเราไปคุยกันถึงดวงความรักของผู้ที่เกิดราศีตุลกันบ้างนะครับว่าดวงความรักของท่านนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างครับ ตัวท่านเองมีไพ่ The World หรือว่าไพ่เทวดาถ้าเป็นเรื่องของความรักก็หมายความว่าคนที่เป็นโสดจะได้เจอคู่เจอแฟนเจอคนที่ใช่ต่างคนก็คือต่างรักใคร่เมตตาเอ็นดูต่อกันแต่ว่าจะตัดสินใจอยู่ด้วยกันเลยนะครับอาจจะไม่แคร์นะครับที่จะอยู่ด้วยกันเลยโดยไม่แต่งงานโดยไม่จดทะเบียนสมรสอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับบางทีบางท่านนะครับถ้าหากว่าได้ไพ่ The World หรือว่าไพ่เทวดานั้นจะได้คู่ได้แฟนเป็นชาวต่างชาติเมื่อแต่งงานกันแล้วอาจจะไปตั้งรกรากไปทำมาหากินอยู่ต่างประเทศแบบนี้ก็ได้ไปอยู่ในประเทศที่มีสภาพแวดล้อมที่ดีกว่าเราผู้คนวัตถุต่างๆเจริญพัฒนามากกว่าเราลักษณะแบบนี้ก็ได้นะครับส่วนไพ่ The Sun ที่อยู่ในตำแหน่งที่แปดอย่างที่ผมพูดไปว่าไพ่ The Sun นั้นเป็นไพ่ที่ให้คุณสูงสุดในสำรับของไพ่ยิปซีแม้กระทั่งเรื่องของความรักไพ่ใบนี้ก็มีส่วนสำคัญด้วยเช่นกันนะครับคู่หรือว่าแฟนของท่านอันดับแรกเลยจะเป็นคนที่มีบุคลิกหน้าตาดีสองจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงมีชื่อเสียงในตำแหน่งหน้าที่การงานนั้นๆมีชื่อเสียงในธุรกิจนั้นๆหรือว่ามีชื่อเสียงในย่านนั้นชุมชนนั้นๆและก็สามเป็นคนที่มีฐานะดีร่ำรวยพึ่งพาอาศัยได้นั่นเองนะครับส่วนไพ่ The Hierophant หรือว่าไพ่พระสังฆราชก็หมายความว่าคู่รักคนรักของท่านนั้นบางทีจะเป็นคนที่มีอายุมากกว่าเป็นผู้ใหญ่มากกว่าอายุห่างกันห้าปีเจ็ดปีสิบปีขึ้นไปในลักษณะแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่เจ็ดนี่คือไพ่เก้าถ้วยไพ่เก้าถ้วยจะเป็นเรื่องของความรักถ้าเป็นคุณผู้ชายมีโอกาสที่จะเกิดปัญหารักซ้อนรักสามเศร้าคนที่คบเพศเดียวกันนะครับชายคบชายหญิงคบหญิงก็ให้ระมัดระวังนะครับว่าจะเกิดรักซ้อนขึ้นได้นั่นเองนะครับฉะนั้นถ้าหากว่าตัวท่านเองมีคู่มีแฟนแต่งงานกันไปนานแล้วก็พยายามนะครับดูแลเอาใจใส่ความรักของเราพยายามรดน้ำต้นรักของเรานั้นให้งอกงามอยู่เสมอด้วยนะครับส่วนคุณผู้หญิงหลายๆท่านนะครับถ้าหากว่ามีไพ่เก้าถ้วยนั้นคนที่เป็นโสดเป็นม่ายจะได้เจอคู่เจอแฟนเจอคนที่ใช่จะได้เริ่มต้นความรักใหม่อีกครั้งหนึ่งแต่ว่าคนรักคู่รักของท่านนั้นอาจจะเป็นผู้ใหญ่กว่าอายุมากกว่านะครับห่างกันห้าปีเจ็ดปีสิบปีเป็นพ่อม่ายเป็นคนที่ผ่านการมีคู่มีครอบครัวมาแล้วแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ The Devil นะฮะที่อยู่ในตำแหน่งที่ห้าไพ่ใบนี้มันหมายถึงกิเลสตัณหาความต้องการทางกามารมณ์นั่นเองนะครับผู้ที่เกิดราศีตุลในช่วงปากหลังของเดือนสิงหาคมนั้นความต้องการทางกามารมณ์ของท่านมันค่อนข้างที่จะรุนแรงเหลือเกินพยายามควบคุมมันไว้ไม่เช่นนั้นนะครับเรื่องไม่ดีไม่งามจะเกิดขึ้นกับตัวท่านบางทีบางท่านนั้นมีคู่มีแฟนอยู่แล้วนี่นะครับก็นอกใจนะครับไปมีบ้านเล็กบ้านน้อยไปมีกิ๊กเนี่ยลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับไพ่ The Devil นั้นถ้าเป็นเรื่องของความรักบางทีมันหมายถึงว่าเป็นความรักแบบลับๆไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้ในลักษณะแบบนี้คือมีกิ๊กมีกั๊กมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันแล้วล่ะแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับฉะนั้นถ้าหากว่าตัวท่านเองมีคนรักมีครอบครัวอยู่แล้วไม่ควรที่จะกระทำเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับเรื่องปวดหัวจากปัญหาต่างๆนั้นมันจะตามมาเยอะแยะมากมายนั่นเองนะครับผู้ที่เกิดราศีตุลครับ และนี่ก็คือดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีตุลในช่วงปากหลังของเดือนสิงหาคมโดยจะครอบคลุมตั้งแต่วันที่สิบหกไปจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้นหากว่าท่านชมคลิปนี้แล้วชอบฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ชาวราศีตุลครับเมื่อท่านชมคลิปนี้จบแล้วขอฝากรบกวนทุกท่านได้ช่วยมาแสดงความคิดเห็นใต้คลิปให้ผมด้วยจะเป็นการติชมเพื่อให้กำลังใจกับตัวผมก็ยินดีมากๆเลยนะครับและตัวผมเองก็จะได้นำมาคำติชมของท่านนี่แหละไปปรับปรุงพัฒนาช่องเปลวเทียนพยากรณ์ให้น่าสนใจให้น่าติดตามดียิ่งขึ้นต่อไปนั่นเองครับ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์นุช่องเปลวเทียนพยากรณ์มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ